สวัสดีครับทุกคนวิดีโอนี้นะครับจะพาทุกคนมาเรียนรู้เรื่องของ Promise ใน JavaScript กันนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อหนึ่งที่หลายๆ คนเนี่ยมักจะงงแล้วก็สับสนมากๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่มาเขียน JavaScript นะครับ ก็จะเจอเรื่องของ Promise นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมา deep dive นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยว่าหลังจากที่ทุกคนดูวิดีโอนี้จบนะครับ ทุกคนจะเข้าใจแล้วก็สามารถใช้งาน Promise ได้นะครับผม โอเคก็อันดับแรกนะครับมาอธิบายกันก่อนนะครับว่า Promise คืออะไรนะครับใน JavaScript นะ จริงๆ Promise ใน JavaScript เนี่ยมันก็คือวัตถุหรือว่า object นะครับที่ใช้สำหรับจัดการกับการดำเนินการที่ไม่พร้อมกัน หรือก็คือ asynchronous operations นะครับ ซึ่งทำให้สามารถจัดการผลลัพธ์ของการดำเนินการเหล่านั้นได้อย่างมีระเบียบนะครับ โดย Promise เนี่ยมันจะมีสถานะ 3 สถานะหรือว่า state 3 state นะครับผม ซึ่ง state แรกนะครับก็คือ pending นะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นสถานะเริ่มต้นนะครับ ก็จะหมายถึงการดำเนินการที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ส่วนสถานะที่ 2 ก็คือ fulfilled ซึ่งสถานะนี้นะครับก็จะหมายถึงการดำเนินการเสร็จสมบูรณ์แล้ว และก็จะส่งค่าผลลัพธ์กลับนะครับ และก็สถานะที่ 3 นะครับก็คือ rejected นะครับ ตัวนี้จะหมายถึงการดำเนินการล้มเหลว แล้วก็ส่งข้อผิดพลาดกลับมานะครับผม ซึ่งเมื่อ promise เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ method then สำหรับการจัดการผลลัพธ์ที่สำเร็จ แล้วก็ใช้ method catch สำหรับการจัดการกับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการสร้าง promise กันนะครับผม ก็การสร้าง promise ใน JavaScript นะครับสามารถทำได้โดยการใช้เป็น new promise นะครับ โดยเราเนี่ยจะมีการส่งฟังก์ชัน แล้วก็จะมี parameter 2 ตัวที่เราจะรับมานะครับ ก็คือจะเป็น resolve กับ reject นะอ่ะก็มาดูตัวอย่างโค้ดตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็เดี๋ยวผมจะสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า my promise นะครับ แล้วก็เราจะมีการใช้ new keyword นะครับ ตามด้วย promise แบบนี้นะครับทีนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันนะเป็น callback function ที่มีการรับ parameter มา 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น resolve กับ reject นะครับ แล้วก็ return ตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ยนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะมีการสร้างตัวแปร success นะ แล้วก็เก็บค่า true ไว้นะครับ ตรงนี้เราจะมีการจำลอง task การทำงาน หรือว่าการดำเนินการที่มันมีการใช้เวลานานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการยิง request ไปที่ API อะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะมีการเช็คนะฮะว่าถ้าเกิด success นะครับ หรือว่าถ้าการดำเนินการมันสำเร็จเนี่ยนะครับ ก็เราจะมีการเรียกใช้ Resolve นะครับผมก็คือ parameter ตัวนี้นะครับ จริงๆ มันก็คือเป็นฟังก์ชันนะ เห็นไหมเรามีการเรียกใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราอาจจะส่งผลลัพธ์อะไรกลับไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ก็คือเป็นข้อความนะครับ ก็คือ operation succeeded นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าการดำเนินการมันล้มเหลวเนี่ย เราก็สามารถเรียกใช้ตัว reject ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ส่งข้อผิดพลาดกลับไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวผมจะส่งเป็นการสร้าง new error นะ ก็คือส่งข้อความ error นะครับว่า operation failed นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเรามีการสร้าง promise ตามนี้เลยเห็นไหม โดยการใช้ new promise นะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นส่วนต่อไปก็คือการใช้ promise นะครับ หลังจากเราสร้าง promise เสร็จ วิธีการที่เราจะเอาไปใช้ก็คือ เราสามารถนำตัวแปรตัวนี้นะครับ ก็คือ my promise เนี่ย มาใช้งานตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเอามาใช้เนี่ย เราก็สามารถใช้ method then นะครับ ก็ตามที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะ ก็คือเมื่อ promise เนี่ยถูกสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถใช้ method then ตัวนี้นะครับ สำหรับการจัดการผลลัพธ์ที่สำเร็จนะ แล้วก็เราสามารถใช้ method catch นะครับสำหรับการจัดการกับข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง method 2 ตัวเนี้ยนะครับก็จะใช้ร่วมกันเสมอนะครับผม อย่างเช่นตรงนี้นะก็คือถ้าเกิดว่ามันสำเร็จใช่ไหมฮะ เราเนี่ยก็จะต้องมีการรับค่ามา 1 ตัว หรือว่ารับ parameter มา 1 ตัวนะครับ อย่างเช่นเป็น result แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะ log ออกมาทาง console ว่าเป็น result นะ ก็คือเป็นผลลัพธ์นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่มันจะ log ออกมาก็คือเป็นข้อความตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรมี error อะไรเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย ผมก็จะมีการรับ parameter อย่างเช่นเป็น error มา 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีการ ใช้ console error แล้วกันนะครับ แล้วก็เราจะ log ตัว error ออกมานะครับโอเค ตามนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาเช็คที่ console นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาที่หน้าเว็บนะ แล้วก็ มาที่ console เลย ทุกคนก็จะสังเกตเห็นนะว่ามันจะขึ้นว่า operation succeeded นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยก็คือเรามีการกำหนดนะครับเป็น true ใช่ไหมในส่วนของ success นะครับ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็น false นะครับ อันนี้ก็คือมันจะหมายถึงเป็นการล้มเหลวใช่ไหมนะครับ ก็ลองกด save กลับมาดูนะครับทุกคนก็จะเห็นนะว่าก็คือมันจะมีการนะครับ log เป็น console error ออกมาเห็นไหมว่า error operation failed นะครับ โอเคนะครับ ก็นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการสร้าง promise นะครับ แล้วก็ เป็นการใช้งาน promise ตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็สรุปง่ายๆนะครับว่า promise เนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญใน JavaScript มากนะครับ เราจะใช้สำหรับการจัดการการดำเนินการที่ไม่พร้อมกันนะครับ หรือว่า asynchronous นั่นเองนะครับ ก็จะช่วยให้โค้ดเนี่ยดูเรียบร้อยแล้วก็จัดการข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับทำให้สามารถพัฒนาแอปพลิเคชันที่มีการร้องขอข้อมูล หรือว่าทำงานที่ใช้เวลานานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะ แต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ดูเพิ่มนะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้อย่างที่บอกไปว่าจะเป็น วิดีโอที่อยากจะพาทุกคนเนี่ยมา deep dive ในเรื่องของ Promise เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดไปกันนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยจะได้ใช้แน่นอนนะครับในการเขียน JavaScript นะ ก็คือ fetch นะครับ หรือว่า Fetch API นะครับ ก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ จริงๆ Fetch API เนี่ยนะครับ มันจะมีการ return เป็น promise มานะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนใช้งานนะลองมาใช้ดูนะครับ ก็ตรงนี้ครับ เราจะเรียกใช้ฟังก์ชัน fetch นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการยิง request ไปที่ API ตัวนี้นะ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ตามได้เลยนะครับ https://jsonplaceholder.typicode.com/users นะครับ ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการใช้ method then นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีการ log นะฮะค่ามาให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งค่าตรงนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะต้องรับ response มาก่อน แล้วก็ return ตามด้วยใช้ console log แล้วก็ log response ออกมานะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ ทีเนี้ยลองกลับมานะครับที่ console นะ เดี๋ยวตรงนี้ผมไปลบของตัวเก่าก่อนนะครับ จริงๆก็คือเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ตัว promise ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้กลับมาดู refresh นะครับ ทีนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นด้านล่างตรงนี้นะ แต่จริงๆ เดี๋ยวด้านบนมันมีเดี๋ยวผมคอมเมนต์ตรงนี้ทิ้งไปด้วยนะครับ โอเค มา refresh อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเห็นนะว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันจะเป็น response เห็นไหม เพราะว่าเรามีการ log response นะฮะ ก็จะเป็น response ถูก log ออกมานะครับ ก็จะมีค่าตามนี้เลยเห็นไหมนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับในการที่เราจะเข้าถึงค่าของมันเนี่ยก็คือค่าของตัว API ตัวนี้นะครับ ถ้าทุกคนลองเปิดขึ้นมาดูเนี่ยมันจะมีค่าตามนี้เห็นไหมนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราได้เนี่ยมันจะได้เป็น response แบบนี้ใช่ไหมนะครับ ที่มีค่าอะไรต่างๆตามนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้นะครับเป็น method ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือจะเป็น .json นะครับซึ่ง method ตัวเนี้ยมันจะทำการแปลงข้อมูล JSON ให้เป็น JavaScript object นะครับ เพื่อที่เราจะได้เอามาใช้ในแอปพลิเคชันของเราได้นะครับ ก็ลองกด save ดูนะครับ ทีนี้มาดูอีกรอบหนึ่งโอเค ตรงเนี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าหลังจากที่เราเนี่ยมีการใช้ method JSON นะครับ มันจะเปลี่ยนจาก response แบบนี้เนี่ยเป็น promise เห็นไหมนะครับ แล้วก็จะมี state หรือว่าสถานะนะครับ ซึ่งสถานะตรงนี้ก็คือจะเป็น pending นะครับจำได้ไหมว่าตัว promise เนี่ยมันจะมีสถานะ 3 สถานะนะครับ ที่ผมได้พูดไปตอนแรกนะ ก็คือจะมี pending เป็นสถานะเริ่มต้นนะครับ ก็จะหมายถึงการดำเนินการยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ อันเนี้ยก็คือเป็น pending นะครับ ทีนี้สถานะที่ 2 ก็คือ fulfill นะครับ แล้วก็สถานะที่ 3 ก็คือ rejected นะครับ แต่ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ในสถานะแรกหรือว่า state แรกก็คือ pending นะครับ แล้วก็ถ้าเราลอง expand ดูเนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าตัว promise state เนี่ย ก็คือเป็น fulfilled นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ promise result ด้วย เห็นไหมนะครับว่าก็คือจะเป็นข้อมูล array นะครับ โอเค จริงๆ เนี่ย ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าการยิง request ไปที่ API ของเราเนี่ย ก็คือมันสำเร็จนั่นเองนะครับผม ทีนี้ถามว่าเราจะเอาค่ามาแสดงที่ console ยังไง ก็คือค่าพวกนี้นะครับ จริงๆ เนี่ย เราจะต้องมีการใช้ then อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จริงๆ เดี๋ยวผมให้ทุกคนลบนะฮะ ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็น response.json แบบนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผม log ให้ทุกคนดูค่านะ โอเค ทีนี้นะครับ เราจะมีการใช้ then อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้อยากให้ทุกคนจำไว้เสมอเลยว่าถ้าเกิดทุกคนมีการใช้ Fetch API นะครับ ในการดึงข้อมูลจาก API ตัวนี้มานะครับ หรือว่า API ตัวไหนก็ตามนะครับ เราจะต้องมีการใช้ then ตัวแรกเนี่ยเป็นการรับ response มาแล้วก็แปลงข้อมูลนะครับ ให้เป็น JavaScript object นะครับ จากนั้นเนี่ยเราถึงจะสามารถเอาข้อมูลมาใช้งานได้ ก็คือเราจะใช้ then ตัวที่ 2 นะครับ ซึ่ง then ตัวที่2เนี่ยก็จะมีการรับค่าเป็น data มาก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชื่อ parameter ตามนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะลอง log นะครับ data ออกมาได้นะครับ ก็ลองกด save นะครับ กลับมาดูที่ console เห็นไหมนะครับ ทุกคนก็จะได้ข้อมูล 10 ตัว ก็จะเป็น object ที่อยู่ใน array นะครับ เห็นไหมนะครับผม ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาแสดงที่หน้าเว็บได้นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้จริงๆก็คือผมใช้เป็น React นะ ก็เดี๋ยวผมสร้าง state ขึ้นมานะครับ state นะฮะ ชื่อว่า users นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน set users ค่าเริ่มต้นก็เป็น array เปล่านะครับ ทีนี้นะครับก็ผมเนี่ยจะมีการอัปเดต state นะ ก็จากที่ผม log เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีการเรียกใช้ตัวฟังก์ชัน set users นะครับ แล้วก็ทำการ set ข้อมูลเข้าไปใน state ก็คือที่ state users นะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้เราก็ลองมาเช็คดู ก็ลอง log state users ดูว่ามันมีข้อมูลข้างในหรือเปล่า ลองมาดูเห็นไหม ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนิดนึงก็คือข้อมูลเนี่ยมัน run นะครับไปเรื่อยๆเลย จริงๆเนี่ยผมจะต้องมีนะครับเป็น hook อีกตัวหนึ่งนะก็คือเป็น use effect นะครับเดี๋ยวจริงๆเนี่ยเราจะต้องมีการใช้เป็นuse effect นะครับในการยิง request นะ ก็เดี๋ยวมาเรียกใช้ use effect นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวย้ายตัว Fetch API มาข้างในตามนี้นะครับ ก็กด save นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผม uncomment ตัวนี้ออกมา refresh ใหม่นะครับโอเค ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยนะครับ เราก็จะได้นะครับ เป็นค่าตามนี้แล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยลองเอาค่าจาก state users เนี่ยมา loop แล้วก็แสดงออกมาที่หน้าเว็บนะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ UL นะครับ แล้วก็ผมจะดึง state user มาใช้ method map นะครับ รับค่ามา 1 ตัว เดี๋ยวเอาเป็น user แล้วกัน แล้วก็ return นะครับ ทีนี้ผมจะเอาค่าเนี่ยมาแสดงข้างใน li นะครับ เราก็จะเข้าถึง user ตามด้วยค่านะครับ อย่างเช่นเอาเป็น username แล้วกันนะครับ ก็ลองกด save กลับมาดูที่หน้าเว็บเห็นไหม ทุกคนก็จะได้นะครับข้อมูลมาแล้ว โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมันมีแจ้งตรงนี้นะ ก็คือเราจะต้องมากำหนด key นะครับ เดี๋ยวเราจะกำหนด user.id แล้วกันนะครับ โอเค ลอง refresh ใหม่ นี่นะครับ ก็เนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าในส่วนของการใช้งานตัว Fetch API เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการ return มาเป็น promise นะครับ แล้วก็เนี่ยจะเป็นวิธีการใช้งานก็คือ เราจะมีการใช้ then 2 รอบนะครับ รอบแรกรับ response มา แล้วก็แปลงข้อมูลจาก JSON ให้เป็น JavaScript object นะครับ จากนั้น then ตัวที่2เนี่ยก็คือเป็นการรับค่าหลังจากที่เรามีการแปลงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในแอปพลิเคชันของเราได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมใช้เป็น React ผมก็จะมีการอัปเดตไปที่ state นะฮะ แล้วก็ส่งค่า data ไปอัปเดตที่ state users นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ ผมก็สามารถเอาข้อมูลนะครับที่อยู่ใน state users เนี่ย เอามา loop หรือว่า map แล้วก็เอาค่ามาแสดงได้นะครับ ทีนี้นะครับ เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆ เนี่ย เราจะต้องมีการใช้ method catch ด้วยนะ อย่างที่ผมบอกว่า catch กับ then เนี่ย ก็คือมันจะใช้คู่กันเสมอ ใช้ร่วมกันเสมอนะครับ อย่างเช่น catch ก็จะมีการรับ error มานะครับ แล้วก็ return นะครับ ถ้าเกิดว่ามี error อะไรก็อาจจะ console error นะครับ แล้วก็ log error มา โอเค ซึ่งตรงนี้ยังไม่มี error นะ ก็ลองทำให้มันมี error ดู อย่างเช่นผมจะเข้าถึง API ผิดนะฮะ ผมเติมตัว A ไปนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็จะหมายถึง path มันผิดแล้ว ก็ลองกด save นะครับ กลับมาดู refresh ทุกคนก็จะเห็นนะว่าเนี่ย ก็คือมันไม่ถูกต้องเห็นไหมนะครับ ก็จะขึ้นว่า uncaught type error users map is not a function นะครับ หรือว่าจริงๆ ดูด้านบนตรงนี้ก็ได้ ก็คือจะเป็น get นะฮะ ในส่วนของ API URL ตัวเนี้ยก็คือเป็น 404 เพราะว่าตัว API URL เนี่ยมันไม่มีจริงนะครับ เห็นไหม ก็จะ error ออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวย้อนกลับมา ทำให้ถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ ก็เนี่ยแหละจะเป็นการใช้งานนะครับตัว Fetch API นะครับ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้รู้ไว้ว่า Fetch API เนี่ยก็จะมีการ return เป็น promise นะครับ ก็คือหลังจากที่เรามีการใช้ Fetch API เนี่ยนะครับ ยิง request ไปปุ๊บ ก็จะมีการใช้เป็น method then นะครับ แล้วก็ method catch นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ 2 นะครับ ที่อยากจะพาทุกคนมาดูนะครับผม โอเคครับ ทีนี้ฮะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้เห็นนะครับ การใช้ Fetch API นะครับ ที่เรามีการใช้เป็น promise นะฮะ ซึ่งผมก็จะมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะพาทุกคนมาดูเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพว่าทำไมการใช้ promise เนี่ยมันถึงดีมากๆนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการสร้างฟังก์ชันในการ fetch API แบบที่ไม่ใช้ promise นะครับ อ่ะก็ด้านล่างตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า fetch data นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันตัวเนี้ยเราจะมีการรับ parameter มา 2 ตัวก็คือจะเป็น URL กับ callback นะครับ แล้วก็ผมจะสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า xhr ตรงเนี้ยคือในสมัยก่อนเนี่ย เวลาที่เราจะมีการดึงข้อมูลจาก API เนี่ย ก่อนที่มันจะมีตัว Fetch API เนี่ย ก็คือเขาจะใช้เป็น Object ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ new XML HTTP request นะครับผม นี่นะฮะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการดึง object xhr มาแล้วก็ใช้ method open นะครับ ตามด้วยเราจะมีการส่งค่าตามนี้เลยก็คือ get แล้วก็ URL นะครับ ตามด้วยเป็น true นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับก็จะมีการใช้ xhr.onload ฟังก์ชันนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เราจะมีการเช็คว่าถ้าเกิดมันถูกต้องหรือว่าเสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมนะครับ ก็คือเราจะดึง xhr status นะครับเช็ค status ว่าถ้าเกิดมันมากกว่าหรือเท่ากับ 200 แล้วก็ xhr status น้อยกว่า 300 นะฮะ ตัวเนี้ยเราก็จะมีการเรียกใช้ callback function นะครับ แล้วก็ส่งค่าตามนี้เลย ก็คือเป็น null แล้วก็ใช้ json.parse นะครับในการแปลงข้อมูลนะครับ ก็คือเราจะเข้าถึงข้อมูล response text นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นการส่งข้อมูลกลับนะครับ ในกรณีที่มันสำเร็จนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเรา copy code ตัวนี้มา แล้วก็เราจะมีการส่ง error นะ ก็ใช้ new error นะครับ ตามด้วยข้อความ request failed with status แล้วก็ concatenate กับ xhr.status นะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นนะครับ เราก็จะมีการใช้ xhr On error นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดก็จะมีการเรียกใช้ callback แล้วก็ new error นะฮะ แล้วก็จะเขียนข้อความว่า network error occurred นะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายครับ เราก็จะมีการเรียกใช้นะฮะ xhr.send ตามนี้เลยนะครับ นี่ทุกคนจะเห็นนะว่านี่ฮะ คือเป็นการ fetch API แบบก่อนที่จะมีตัว fetch API นะครับ เนี่ย ก็จะต้องมีการสร้างฟังก์ชันตัวนี้ แล้วก็เรียกใช้เป็น object XML HTTP request ตามนี้เลยเห็นไหมนะครับ ทีนี้นะฮะ เราก็มาลองเรียกใช้ฟังก์ชันตัวนี้กัน มาลอง fetch กันดูนะครับ ก็เรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ fetch data ตามด้วยนะครับ ผมก็จะส่ง เดี๋ยวไป copy ตัว API ตัวนี้มานะครับ ก็ใส่ไปนะครับ เป็นargument ตัวแรกนะครับ แล้วก็มันจะมี callback function ที่เราจะต้องรับค่ามานะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะรับค่านะครับ เป็น error นะฮะ แล้วก็ data นะครับผม จากนั้นนะครับก็เราจะมีการเช็คนะว่าถ้าเกิดมี error นะครับ ผมก็จะ return ตามด้วยเรียกใช้นะครับเป็น console error นะครับ แล้วก็แสดง error ออกมานะครับ แต่ว่าถ้าสำเร็จก็จะใช้ console log นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขียนว่า data นะครับ ตามด้วยข้อมูลก็คือจาก data นะครับอ่ะตามนี้นะครับทุกคน โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ลองมาดูที่หน้าเว็บกัน เดี๋ยวผม refresh ก่อน ทุกคนสังเกตนะว่าเราได้ข้อมูลมาเห็นไหมนะครับ ก็คือได้มาตามนี้เลยนะครับ ถูกต้องนะฮะ เห็นไหมก็เนี่ยทุกคนจะเห็นนะฮะว่าคือการ fetch API นะครับ ก่อนที่จะมีตัว fetch API เนี่ยนะครับ ในสมัยก่อนก็คือมันจะมีขั้นตอนเยอะนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เราแค่ใช้เป็น fetch API ที่มีการใช้ promise เห็นไหมว่าโค้ดเนี่ยมันจะสั้นลงแล้วก็อ่านง่ายกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับผมนี่ฮะก็เป็นตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยว่าทำไมเราถึงต้องใช้ promise ในปัจจุบันนี้นะครับ จริงๆก็คือใช้อยู่แล้วเป็นมาตรฐานแล้วทุกวันนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ตามนี้เลยนะ ในส่วนของการ fetch API แบบไม่ใช้ promise นะครับ โอเคครับทุกคนทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ callback hell นะครับ แน่นอนว่าการใช้ promise ของ fetch API เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะ ก็คือเนี่ยทุกคนสังเกตโค้ดนะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะฮะว่าโค้ดเนี่ยมันก็จะดูเป็นระเบียบแล้วก็อ่านง่ายกว่าเยอะเลย กว่าการแบบใช้เป็นการสร้างฟังก์ชัน แล้วก็ fetch API แบบเก่าใช่ไหมครับ แต่มันจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของ callback hell นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ จริงๆเนี่ย callback hell เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อมีการเรียกใช้ fetch หลายครั้งในโค้ดเดียวกันนะครับ ซึ่งอย่างเช่นเราต้องการดึงข้อมูลหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็สามารถทำให้เกิด callback hell ได้นะครับ หรือว่านรกของ callback นั่นเองนะครับ ก็มาดูตัวอย่างตรงนี้กันนะครับ ตรงเนี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าผมมีการใช้ Fetch API นะครับ ก็เป็นการยิง request แค่ตัวเดียวใช่ไหมนะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเรามีการยิง request หลาย ๆ ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มตัวนี้ไป ก็ผมเพิ่มปีกกานะครับที่ then ตัวที่ 2 นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะมีการใช้ Fetch API ครั้งที่ 2 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะยิงไปที่อย่างเช่นเอาเป็นpost แล้วกันนะครับ จากนั้นก็เราจะมีการใช้ then ใช่ไหมนะครับ ใช้ then นะครับ รอบแรกก็คือแปลง response นะ เดี๋ยวผม copy โค้ดตรงนี้มาเลยแล้วกัน แล้วก็ then รอบที่ 2 นะครับ ก็คือเราจะมีการรับค่ามาอย่างเช่นตรงนี้ผมรับเป็น post นะครับ แล้วก็จะมี callback function นะครับ จากนั้นเนี่ย อย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวผม log ออกมาแล้วกันก็คือ log เป็น post นะครับผม โอเคนะ ทีนี้ผมอาจจะ fetch อีกนะครับ ก็คือผมอาจจะเดี๋ยว copy ตรงนี้มาเลย แล้วก็ข้างในปีกกาของตัวนี้นะครับ ผมก็อาจจะ fetch นะฮะ อันนี้ผม fetch เป็นcomments แล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจริงๆ ผมลืมการใช้ catch ไปนะ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ต่อจากตรงนี้เดี๋ยวเรามีการใช้ catch เดี๋ยวเรา copy code ตรงนี้มาก็ได้นะ เอามาใช้ catch ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น comment ใช่ไหมผมก็จะรับค่า comment มานะฮะ เอามา log ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยว copy code ตรงนี้มานะฮะ เอามาวางตรงนี้ นี่ อันเนี้ยแค่ 2 รอบนะ ทุกคนเริ่มเห็นหรือยังฮะว่ามันเริ่มมีปัญหาแล้ว คือมันอ่านโค้ดเริ่มยากแล้วใช่ไหมนะครับ ตาเริ่มลายแล้วทีนี้นะครับ อ่ะก็เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของ callback hell นะครับ คือเวลาเนี่ยเราใช้โค้ดมันซ้อนกันเยอะๆ เห็นไหมมันก็จะเริ่มแบบเป็นพีระมิดนะฮะ เป็นสามเหลี่ยม callback hell ตรงนี้นะครับ โอเคนะ จริงๆ เนี่ยมันจะมีวิธีการแก้อยู่ก็คือเป็นการใช้ async await นั่นเองนะครับ ซึ่ง async await เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เพื่อมาแก้ไขปัญหาตรงนี้เราก็สามารถใช้ async await ได้นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะครับผม ก็ตรงนี้เดี๋ยวจริงๆ ผมจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ชื่อว่า fetch data นะครับ เป็น async function นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับทุกคนก็คือมันจะต้องมีการใช้เป็น async function นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทีนี้ข้างในเนี่ยเราจะมีการใช้ try แล้วก็ catch นะครับสำหรับการดักจับ error นะ อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ โอเค catch ก็ผมจะรับ error มาแล้วก็มีการconsole error นะครับออกมา โอเคนะครับ ทีนี้โค้ดข้างใน try เนี่ยจริงๆก็คือเราจะมีการเอาพวกเนี้ยนะครับมาเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นการใช้แบบ async await นะ อ่ะก็เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะครับ การ fetch ข้อมูลตัวแรกนะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็สร้างตัวแปรขึ้นมาอย่างเช่น ตัวการ fetch ตัวแรกเนี่ยผมดึงข้อมูล user มาใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมสร้างตัวแปรชื่อว่า user response แล้วกันนะครับ แล้วก็เราจะมีการใช้ await ตรงนี้นะครับ ตามด้วยนะ ผมก็จะมีการเรียกใช้ fetch แล้วก็ยิง request ไปที่ API ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ตัวแปรตัวที่ 2 ก็คือจะเป็นข้อมูลของ user นะครับ ก็เราจะสร้างตัวแปรชื่อว่า user data นะครับ แล้วก็ await นะฮะ แล้วก็เราจะดึงนะครับ user response มา จากนั้นเนี่ยก็จะใช้ method JSON นะครับในการแปลงข้อมูล JSON ให้เป็น JavaScript object ใช่ไหมครับ ทีนี้สุดท้ายเลยก็คือเราก็สามารถที่จะเรียกใช้ฟังก์ชัน set users ในการอัปเดตข้อมูลไปที่ state users นะครับ ก็เอาตัวแปรหรือว่า object user data มานะครับโอเค เห็นไหม ทุกคนก็จะเห็นว่าโค้ดเนี่ยมันจะดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ เห็นไหมฮะ เห็นไหมนะครับ ทีนี้ก็มาทำกับอีก 2 ตัวนะครับ ก็จริงๆ copy โค้ดมาเลย นี่นะฮะ เราก็แค่เปลี่ยนนะครับ ตัวแปรพวกนี้ก็อันนี้จะเป็น post response นะครับ แล้วก็เป็น post data นะครับ อันนี้เราก็จะยิงไปที่ post นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่จริงๆ เดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะ log ออกมาแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สร้าง state นะ ก็ log ตัว post data ออกมานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็น comment นะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวจริงๆเป็น comment นะฮะ อันนี้เป็น comment ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยน อันนี้ยิงไปที่ comment นะครับ comment comments โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนผมเขียนผิดเป็น content นะ อันนี้นะครับ comment โอเค comment data แล้วก็ comment response นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะ log เป็นcomment data นะครับอ่ะโอเค ตามนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เราก็มาเรียกใช้ฟังก์ชัน fetch data อ่ะก็เอามาเรียกใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้โค้ดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลบทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้ปึ๊บ โอเค เห็นไหม ทุกคนจะสังเกตความแตกต่างได้แบบชัดเจนมากเห็นไหมฮะ จากเดิมที่แบบมันเป็น callback hell แบบเนี้ย เออโค้ดอ่านยากมากเลยนะครับ แต่พอมาเป็นการใช้แบบ async await ปุ๊บเนี่ย มันดู clean มันดูสะอาดตาขึ้นมากๆนะครับ มันดูเป็นแบบ good code มากๆนะครับ เห็นไหมทีเนี้ยก็ลองมาดูที่หน้าเว็บนะครับ refresh ก่อน ก็จะเห็นว่าข้อมูลเราก็จะดึงข้อมูลมาได้เห็นไหม อันนี้จะเป็น user นะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็น post เป็น post นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็น comments นะฮะ เห็นไหมนะครับผม เดี๋ยวจริงๆ อันนี้ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นโพสต์นะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นคอมเมนต์หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาเปิดดูนะ ผมก็ลืมละ โพสต์นี้มีกี่ตัวนะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อน มี 100 โอเคนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์นี้น่าจะมี 500 นะ รู้สึก โอเคนะครับ ก็ตามนี้แหละนะครับ เนี่ย เห็นไหมนะครับว่าการใช้นะครับ Promise นะครับ ร่วมกับ async await นะ นี่ทุกคนก็จะได้ผลลัพธ์โค้ดแบบ clean มากๆเลยนะฮะ อ่านง่ายมากๆนะครับผม ก็นี่แหละนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ที่อยากจะพาทุกคนมาดูนะครับ ในเรื่องของการใช้ Promise นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจกับ Promise มากยิ่งขึ้นนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะครับ จริงๆก็สรุปง่ายๆเลยนะครับ Promise เนี่ยนะครับจะเป็นวิธีที่สะดวกมากๆในการจัดการการทำงานแบบ asynchronous นะครับ หรือว่าการทำงานของโค้ดที่มันไม่ได้เป็นตามลำดับขั้นตอนนะครับผม โดยที่มันไม่ต้องพึ่งพา callback หลายๆชั้นนะครับ อย่างที่ยกตัวอย่างให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับผม ก็ตรงเนี้ยมันจะช่วยลดความซับซ้อนของโค้ดนะครับ แล้วก็ทำให้โค้ดเนี่ยอ่านง่าย แล้วก็จัดการข้อผิดพลาดได้ดีได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ตามที่ให้ทุกคนเนี่ยดูตัวอย่างโค้ดตรงนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับทุกคนจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับในเรื่องของ Promise ใน JavaScript นะครับผม หากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ